ธีการใช้รีโมทนะคะ กดปุ่มสายฟ้าสองครั้งนะคะ รถเขาก็จะสตาร์ทแล้วนะคะ วิธีดับรถนะคะ กดปุ่มปลดล็อกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเท่ากับรถดับเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวล็อกตรงนี้เป็นการเปิดระบบรักษาความปลอดภัยกรณีใครมาโดนรถเราแรงๆ รถเขาจะร้องเป็นทำนองนี้เลยนะคะ ทุกครั้งที่เรามีการเปิดระบบรักษาความปลอดภัยต้องกดปุ่มปลดล็อกทุกครั้งนะคะ ไม่อย่างนั้นน้องจะร้องตลอดเวลาเลยนะ อ่า แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขออย่างหนึ่งนะ เวลาสตาร์ทด้วยรีโมทต้องดับด้วยรีโมทนะคะ ถ้าเราไปสตาร์ทด้วยรีโมทไว้นะคะ แล้วเราเผลอเอากุญแจตัวเนี้ยค่ะ คาไว้กับที่ตัวรถนะคะ กรณีที่เราคิดว่าเราจะดับรถแล้วนะคะ เราคิดว่าเราสตาร์ทด้วยกุญแจนะคะ แล้วเราดับรถนะคะ รถจะไม่ดับนะคะ เพราะเราเริ่มด้วยตัวรีโมทนะ บางคนผู้ใหญ่ท่านไหนตกใจนะคะ ทำไมรถถึงไม่ดับนะคะ บางทีท่านอาจจะไปนั่งทับรีโมทหรือไปกดโดนรีโมทโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ บอกท่านนะคะ ให้เรากดตัวปลดล็อกตัวนี้นะคะ มองดีๆนะ มันจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน กดตัวปลดล็อกหนึ่งครั้งนะคะ รถเขาก็จะดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การใช้งานรีโมทตรงนี้ค่อนข้างง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดบันทึกกันไว้นะ